เราอยู่กันที่จุดที่สูงที่สุดในโลกอ่าก็ขอสวัสดีด้วยนะคะคุณกำลังอยู่ในรายการ Gary to Channel นะวันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟกันนะเราเล่นเซิร์ฟโปรโมทเซิร์ฟดีกว่าเฮ้ยแต่ผมโปรโมทไม่เป็น ก็หัดโปรโมทถ้าใครรู้วิธีโปรโมทเซิร์ฟก็ ก็ โอ้ยเรียกว่าอะไรนะ เออโอ้ช่างฮะหรือว่าบอกด้วยนะฮะบอกทางลิงก์ด้านล่างฮะ เอ๊ะ โอ้ เอามาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะเราเราเล่นแบบเซิร์ฟนะฮะ นี่คือบ้านผม บ้านผม เอ๊ะ ฮีตูฮู ว้ยฮ่าฮ่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่นั่นฮะที่เห็นนั่นคือเพื่อนผม ไม่ได้รู้จักกันหรอกครับก็แค่รู้จักก็แค่เล่นเกมก็แค่เล่นด้วยกันฮะนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ว่าผมนี่อันนี้กล่องใส่หินกล่องใส่บล็อกต่างๆกล่องใส่อาหารกล่องใส่ของอื่นๆกล่องใส่แหละ ฮะ เตียงคือโอ้ เออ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  ปูด ฮิฮิ เสริม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะแค่จะมาอวดเฉยๆ เอออย่าเรียกว่าโปรโมทดีกว่ามาอวดดีกว่า เรียกว่ามาอวดดีกว่า ตรงนี้มาตั้งแต่ไร ฮะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ นะฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ ครับ